แม่บ้านอาหาร Plant Based สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีสลัดโปรตีนสูงมาฝากเพื่อนๆค่ะ ก่อนอื่นก็ไปเตรียมควินัวกันก่อนนะคะ วันนี้เราใช้ควินัวเกือบหนึ่งถ้วยตวงนะไม่ถึงนะคะ ประมาณสักสามส่วนสี่ถ้วยตวงได้เนาะ ให้เรานำไปคั่วด้วยไฟกลางๆนะคะ พอมันเริ่มแตกป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะแล้วก็มีกลิ่นหอมเนี่ย ก็ให้เราปิดเตา แล้วก็เอาไปเทใส่ถาดหรือตะแกรงก็ได้นะคะ เพื่อให้เขาคลายความร้อน อย่าเอาแช่ทิ้งไว้ในกระทะนะ เดี๋ยวมันจะไหม้นะคะ พักจนมันเย็นสนิทเลยค่ะเพื่อนๆ หลังจากที่พักจนเย็นสนิทแล้วเราก็จะใส่ตะแกรงแล้วก็นำไปล้างน้ำแบบนี้นะคะ เปิดน้ำผ่านในตะแกรงได้เลย แล้วก็นำเอาไปใส่กระทะเหมือนเดิม เติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ กะว่าให้มันมากกว่าควินัวไม่เยอะนะคะ อันนี้เราก็ใส่น้ำไม่ถึงหนึ่งถ้วยตวงนะ จากนั้นนะคะต้มด้วยความแรงของไฟที่ค่อนข้างแรงนิดนึงนะ พอมันเดือดเราก็จะเบาไฟลง จากนั้นก็ต้มต่ออีกประมาณสักสิบนาทีนะคะ ก็คอยมาเปิดดูด้วยนะ เดี๋ยวมันจะไหม้ติดกระทะนะคะ ถ้ามันยังไม่สุกแล้วน้ำมันแห้งก็เติมได้นะคะ สำหรับน้ำเปล่า เราจะเอาประมาณนี้นะคะ ไม่ให้มันเละจนเกินไปเนาะ ให้มันแบบเป็นเม็ดๆอยู่นะคะ จากนั้นก็เอาไปใส่ชามนะคะ แล้วก็พักให้หายร้อนก่อน ต่อไปเราก็จะไปเตรียมเครื่องปรุงกันค่ะ อันนี้เป็นกระเทียมนะคะ เราจะขูดขูดเอาแบบนี้หรือใครจะซอยก็ได้นะคะ เราจะใช้ที่ขูดมะละกอตัวนี้ในการช่วยบดนะคะ ช่วยขูด อันนี้เป็นขิงค่ะ จากนั้นก็จะแครอทค่ะ เอาไปขูดเป็นเส้นๆนะคะ ก็ใช้ที่ขูดมะละกออันเดิมเลยค่ะ เราก็จะไปเตรียมแตงกวานะคะ แล้วก็ปอกเปลือกนะคะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นตามชอบเลย ก็ใช้ที่ขูดอันเดียวกันเลยนะคะ ใครสนใจที่ขูดตัวนี้ดูลิงก์ใต้คลิปได้นะ ราคาถูกมากนะคะ สิบยี่สิบบาทเองนะ มีติดครัวไว้นะคะ ใช้ได้หลากหลายฟังก์ชันเลยค่ะ ต่อไปนะคะก็จะไปเตรียมน้ำมะนาว วันนี้เราใช้เป็นเลมอนนะคะ บีบเอาแต่น้ำใช้ครึ่งลูกเลยค่ะ ความเปรี้ยวอันนี้แล้วแต่ชอบเลยนะ วันนี้ก็จะทำออกแบบเปรี้ยวๆหน่อยนะคะ จากนั้นเราก็จะปรุงด้วยขิงแล้วก็กระเทียมที่เราบดเมื่อกี้ค่ะ ซีอิ๊วขาวนะคะ น้ำมันมะกอกสักเล็กน้อยค่ะ ใครอยากจะใส่เป็นน้ำมันงาเพิ่มกลิ่นหอมก็ได้เช่นกันนะ ความหวานวันนี้เราก็จะใช้อินทผลัมแห้งหั่นเล็กๆประมาณสักสามเม็ดนะคะ ถ้าใครไม่มีก็ใช้เป็นพวกเมเปิลไซรัปหรือว่าน้ำผึ้งก็ได้ พริกไทยดำป่นค่ะ ชิมรสดูแล้วเปรี้ยวมากนะคะ ก็เลยเติมซีอิ๊วขาวลงไปอีกเล็กน้อย จากนั้นก็คนทุกอย่างให้เข้ากัน ชิมรสชาติได้ตามต้องการ ต่อไปค่ะก็ไปดูควินัวของเราก็เริ่มเย็นแล้วนะคะ เราก็จะใส่แตงกวาแล้วก็จะมีข้าวโพดนะคะ พวกผักสลัดต่างๆที่เราชอบนะ สามารถใส่ได้หมดเลยค่ะ อันนี้เป็นหอมแดงนะคะ มะพร้าวคั่วค่ะ ไม่มีไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์อบค่ะ ต้นหอมซอย จากนั้นก็ราดน้ำสลัดตามลงไปคลุกเคล้าทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ ต้องบอกเลยนะว่าสลัดตัวนี้ทำที่ไรก็อร่อยนะคะ เคล็ดลับความอร่อยอีกอย่างนะ ให้เรานำไปแช่ตู้เย็นก่อนทานสัก สองถึงสาม ชั่วโมงนะคะ หรือว่าใครจะเตรียมทำข้ามวันเลยก็ได้นะ ใครที่ไม่เคยลองทานสลัดควินัวแนะนำให้ลองทานดูนะคะ อร่อยมากค่ะ